สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่มุกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมารู้จักคำศัพท์ในเกี่ยวกับประเภทของร้านอาหารกันนะคะ ว่าจะมีคำศัพท์ไหนบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ คำว่าร้านอาหารนะคะ เราจะอ่านว่า 餐厅 餐厅 แปลว่าร้านอาหารนะคะ ต่อมาค่ะ ร้านแฟรนไชส์นะคะ ก็คือ เหลียนชั่วเตี้ยน เหลียนชั่วเตี้ยนนะคะ ก็คือร้านแฟรนไชส์นี่เอง ต่อมาค่ะ ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดก็คือ 快餐厅快餐厅餐厅 ก็คือร้านอาหารใช่ไหมคะคำว่า快ก็คือรวดเร็วนี่เองนะคะ快餐厅ก็คือร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด ต่อมาค่ะ เป็นร้านอาหารไทยนะคะ 泰国菜餐厅泰国菜餐厅泰国คือประเทศไทย菜คืออาหารนะคะ 餐厅คือร้านอาหาร ซึ่งถ้าสมมติว่าเราจะเปลี่ยนจาก泰国菜เป็นร้านอาหารจีน อาหารญี่ปุ่น อาหารเวียดนาม หรืออาหารฝรั่ง เราเปลี่ยนคำว่า泰国นะคะ เป็นชื่อประเทศนั้นๆไปได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะคำว่าศูนย์อาหารหรือฟู้ดคอร์ทนี่เอง เราจะเรียกว่า美食广场美食广场นะคะ ก็คือศูนย์อาหารฟู้ดคอร์ท美食美食ก็คือเป็นร้านอาหารทั่วๆไปหรือโรงอาหารนะคะ广场广场ก็คือเป็นศูนย์การค้านะคะ ตัวนี้นี่เอง ต่อมาค่ะ ร้านหม้อไฟหรือร้านสุกี้ เราจะเรียกว่า หัวกัวเตี้ยน หัวกัวเตี้ยน เตี้ยนแปลว่าร้านค้า หัวกัวคือหม้อไฟนะคะ ต่อมาค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยว เมี่ยนเตี้ยน เมี่ยนเตี้ยนนะคะ เมี่ยนตัวนี้นะคะ มันก็คือมาจากอะไรคะคำว่าก๋วยเตี๋ยวนี่เองนะคะคำว่าเมี่ยนตัวนี้เนาะ มาจากคำว่าเมี่ยนเถียวนะคะ เมี่ยนเถียวก็คือก๋วยเตี๋ยว แต่พอเอามารวมกันนะคะ เมี่ยนเตี้ยนก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวนี่เอง ต่อมาค่ะ ร้านอาหารมังสวิรัตินะคะ เราจะเรียกว่า ชู่สือเตี้ยน ชู่สือเตี้ยนนะคะ ก็คือชู่สือก็คือมังสวิรัตินะคะ ร้านอาหารมังสวิรัติ ต่อมาร้านติ่มซำนะคะ เราจะเรียกว่า เตี่ยนซินเตี้ยน เตี่ยนซินเตี้ยนคำว่าเตี่ยนซินก็คือติ่มซำนี่เองนะคะ เตี้ยนก็คือร้านค้า เอามารวมกันก็คือร้านติ่มซำนะคะ ต่อมาร้านอาหารทะเลค่ะ ก็คือ海鲜店海鲜店海鲜ก็คืออาหารทะเลนะคะ รวมกับคำว่าเตี้ยนคือร้านค้าก็จะเป็นร้านอาหารทะเลนี่เอง海鲜店โอเคค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่มุกด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย